สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่น้องแก้มเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้แม่ก็ออกรวบรวมหมูเฮ็ดงานเหมือนเดิมเนาะ ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศการเฮ็ดงานนะคะ ในแต่ละคอก เพื่อเราจะได้พ้อไอเดียในการเลี้ยงหมูป่าหมูดำ แล้วก็ได้เอาไปปรับใช้ในคอกเจ้าของนะคะ เพื่อได้เป็นประโยชน์สำหรับผู้เลี้ยงนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำ มารับชมนำกันได้เลยนะคะ
อาหารก็จะเป็นผักต้มนำนะคะ ผักบุ้งต้มเนาะ อุ้ย สวบกรอบๆ เลยค่ะ อันนี้อีกแม่หนึ่ง แม่นี่กินเป็นตาแซ่บเหมือนกัน นี่ค่ะ ผักบุ้งนี่ตาเราจะปลูกไว้นะคะ นี่ อันนี้ที่เราเห็นนี่คือสวนผักบุ้งนะ ที่ตาปลูกไว้ถ้าตัดต้มให้หมูค่ะ ตัดไปเรื่อย ตัดเทื่อละแปลงนะคะ ตัดเทื่อละแปลงเนาะ ค่ะ ตัดเทื่อละแปลง คือไอเดียดีแฮงค่ะ ตัวใดยาวก็ตัดไปเรื่อย แล้วเพิ่นก็ปลงใหม่จั่งซี้นะคะ อันนี้คือแบบต้มไว้สำหรับต้มให้หมูอย่างเดียวเลยนะคะนี่ ค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่งหมูที่แม่จะมารวบรวมกับคุณตานะคะ ตัวนี้ หอม นี่ตาเพิ่นปลูกหอมไว้กินเนาะ หัวแบบใหญ่เลยค่ะ หัวแบบใหญ่เลย หอม นี่ อันนี้เครื่องสับ สับแล้วจั่งค่อยไปต้มนะคะ เร็วแฮงค่ะ มามื้อนั้นจักมื้อหือหนูมา 5-6 มื้อจากหนูมา
ถึงบ่ตัวนั้นก็ว่า
ตัวน้อยสุดบ่น่าจะถึง น่าจะเหลือ
ตัวน้อยเนาะ
แม่นพ่อ คนอื่นน่าจะถึงอยู่ 5-6 มื้อหนึ่งตั้งตาแบบแฮงเลย เหลื่อมแฮงค่ะ คืออันนี้พ่อเราจะเอาหัวอาหารให้กินฝั่งนี้ แม่เพิ่นอยู่ฝั่งนี้นะคะ หมูเร็วแฮง เดี๋ยวหนูกับแก้มกับแม่ก็กำลังย่างมานะคะ ถือว่าตัวใหญ่เติบแล้วค่ะ ปึ๊บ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  กำลังกินเลยค่ะ
จ่งจักสองตัว
จ่งไว้สองตัวนะคะ พ่อสิจ่งตัวใด เลือกเลย
จ่งกระติก
ก็ถือว่าหมูของตาเพิ่นใหญ่เร็วแฮงนะคะ แม่มามื้อนั้นประมาณ 5 มื้อเนาะ มาอีกรอบหนึ่งคือแบบน้ำหนักได้เกือบเบิดทุกตัวนะคะ เหลือตัวน้อยที่บ่ได้นะคะ มื้อนี้แม่ก็พามาเบิ่งไอเดียการเลี้ยงหมูกับคุณตานะคะ คือปลูกผักบุ้งไว้ตัดต้มให้หมูกินนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า